ธนาธรเพี้ยนทุกเพลง ผิดคีย์หลงจังหวะ มีกฎเอาไว้แหกคลิปไวรัลล่าสุดที่โลกโซเชียลแชร์กัน คือการร้องเพลงของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า ที่ขึ้นเวทีจับไมค์ร้องเพลงเพื่อชีวิตวันเวลาของพงเทพกระโดนชำนาญ
เลวที่เกราะกระกรังกลางมันทิ้งกลิ้งเป็นตะกอนเอาน้ำตาที่เคยเปียกปอนไปราดรถร่างคนรุ่มร้อนให้ชุ่มเย็นไม่ย่ำยี
ถ้าน้าหมูพงเทพได้ฟังนายธนาธรร้องเพลงนี้คงได้หัวเราะร่วนตามสไตล์เป็นแน่แท้เพราะนายธนาธรก็คือนายธนาธรคนเดิมไม่ว่าวันเวลาจะหมุนเปลี่ยนเวียนไปนานแค่ไหนนายธนาธรยังคงเป็นคนร้องเพลงเพี้ยนเหมือนเดิมเพี้ยนเสมอต้นเสมอปลายไม่แค่ร้องเพี้ยนนายธนาธรยังไม่รู้จักจังหวะจะโคนของดนตรีนึกจะร้องตอนไหนก็ร้องออกมาการร้องเพลงของนายธนาธรจึงแบบว่าจัดเต็มทั้งเสียงเพี้ยนทั้งคร่อมจังหวะจะเห็นว่าใน ติ๊กต็อก เต็มไปด้วยคลิปนายธนาธรร้องเพลงเพี้ยนเยอะแยะไปหมดช่องข่าวบางช่องถึงขั้นทำเป็นรวมคลิปธนาธรร้องเพลงมารวมไว้ในคลิปเดียวกันไหมสิริกัญญาตันสกุลเคยเล่าไว้ว่าตอนเธอเรียนปีหนึ่งก็ได้ฟังนายธนาธรดีดกีตาร์ร้องเพลงแล้วล้วนแต่เป็นแนวเพลงเพื่อชีวิตและนายธนาธรก็ร้องเพี้ยนแบบนี้มาตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วก็เพี้ยนจนทุกวันนี้
เพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล กำลังใจยัง กำลังใจ จากใครน้อง
บรรดาด้อมส้มต่างก็เอ็นดูนายธนาธรในเรื่องนี้กันมากบ้างก็แซวว่าต้องออกพรบคุ้มครองผู้ฟังกันแล้วนายธนาธรเคยยิงมุกว่าใครที่หาว่าเขาร้องเพลงเพี้ยนเป็นแค่เฟคนิวส์แต่เขาก็ยังขยันร้องต่อไปอย่างไม่อายใครเจอเวทีไหนสนุกสนุกถูกใจก็กล้าจะขึ้นไปโชว์การร้องเพี้ยนให้คนได้ขำกลิ้งแม้แต่การร้องเพี้ยนออกทีวีในรายการข่าวก็ร้องแล้วร้องอีกแบบว่ายุขึ้นมองในมุมของเพลงและดนตรีการที่นายธนาธรร้องเพี้ยนนับเป็นเรื่องน่าประหลาดมิใช่น้อยในเมื่อนายธนาธรก็เล่นดนตรีเป็นจับคอร์ดดีดกีตาร์เป็นคนที่ดีดกีตาร์เป็นเล่นดนตรีเป็นน่าจะรู้ว่าเสียงร้องของตัวเองกำลังเพี้ยนแต่นายธนาธรกลับไม่รู้ซะอย่างนั้นเวลาที่นายธนาธรดีดกีตาร์ร้องเพลงด้วยตัวเองจึงดูไม่จืดพอๆกับการร้องคาราโอเกะหรือร้องแบบแบนด์สด เอาเข้าจริงหากใครจะฝึกหัดวิชาการดนตรีเบื้องต้นให้รู้จักคำว่าคีย์คืออะไรก็คงไม่ใช่เรื่องยากแต่นายธนาธรอาจจะยุ่งกับงานการเมืองของตนเองจนไม่มีเวลาจะไปลงคอร์สหัดร้องเพลงที่ไหนหากวิเคราะห์ในแง่ส่วนตัวการร้องเพลงแบบแหกคีย์และคร่อมจังหวะอุตลุดแบบไม่สนใจใครก็อาจจะสะท้อนบุคลิกภาพหรือตัวตนของนายธนาธรได้เหมือนกันเขาพร้อมจะแหกทุกกฎแม้แต่กฎดนตรีซึ่งถูกกำกับควบคุมด้วยโน้ตที่เรียงร้อยสัมพันธ์กันและจังหวะที่มีห้องเท่ากันทุกห้องขาดอะไรเหล่านี้ไปเพลงก็จะไม่เป็นเพลงหรือเป็นได้แค่เพลงที่คนได้ฟังอยากจะปากระถางดอกไม้ให้คุณการแหกคีย์แหกจังหวะของนายธนาธรแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรหมอาจจะสะท้อนไปถึงความเคลื่อนไหวทางการเมืองของเขาด้วยพรรคก้าวไกลของเขาโดนข้อหาล้มล้างการปกครองอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขก็เพราะการแหกคีย์และจังหวะของสังคมไทย